สวัสดีครับ ก็พบกับเพจ3117ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำในส่วนของการทำ titleblock นะครับ ก็คือกรอบแบบนี่แหละ เพราะงั้นก่อนอื่นก่อนเรามารู้จักว่า กรอบแบบเนี่ยในส่วนหลักๆของกรอบแบบ ซึ่งหลายคนก็น่าจะ รู้ว่าในส่วนประกอบของกรอบแบบต้องมีอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นส่วนของอธิบายนะครับ วันนี้เราจะมาดูในส่วนของ A3 แล้วกัน เบื้องต้นเดี๋ยวเราขอเปิดไฟล์ที่มันเป็น Family นะ เปิด Family Open มา แล้วก็ลองเปิดในส่วนของกระดาษ A3 ที่มันเป็นFamily ที่มากับ Default โปรแกรมนะครับ โอเค Open มา ในส่วนของ A3 เนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นวันที่นะครับ อันนี้จะเป็น Label ก็สแตมป์นะครับว่าปริ้นเมื่อไหร่ ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่า จะขึ้นกับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์เราว่าเรา ปริ้นมันออกมาเมื่อไหร่ มันก็จะโชว์เป็นวันปริ้นมาให้ ทีนี้กรอบกระดาษเนี่ยก็ลองมาดูว่าในส่วนของ default ที่เอามาเป็นของ Autodesk เนี่ยอย่างเขา offset กระดาษไว้ประมาณ 6.8 ประมาณนี้นะ อันนี้เป็น หน่วยมิล แต่ที่นั่นคือนี่ A3 นะครับ A3 ก็ 420 นะครับ สูงก็เป็น 297 ซึ่งเป็นไซส์มาตรฐานนะครับ โอเค 420 แล้วก็ 297 ประมาณนี้ ทีนี้ในกรณีที่เราทำฐานกระดาษข้างล่างเนี่ย ต้องถามดูก่อนว่าเวลาเปิดแบบเนี่ย ถ้าเราเปิดจากขวาไปซ้ายนะครับ การที่ เราเปิดขวามาซ้ายเนี่ย สิ่งที่แรกที่เราเห็นก่อนเลยก็คือชื่อแบบ นะครับ เลขแบบอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือในส่วนของ sheet number นะครับ อันนี้คือ sheet number ซึ่งมันก็ตรงกับสารบัญ อันนี้จะขึ้นกับสารบัญนะครับ ถ้าสารบัญเป็นยังไงตัว sheet number ก็จะรันตามอยู่แล้ว ส่วน sheet name เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับตัว แบบที่เรามาวางลงหน้าชีตนะครับ ก็จะเป็นชื่อชีตว่าชีตอะไร มันจะก็แก้ไขอัตโนมัติ นี่เป็นเจ้าของพวก ชื่อเจ้าของโครงการ ชื่อโครงการนะครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็น สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัว label เหมือนกัน เพราะงั้นบางอย่างเนี่ย สำหรับ อันนี้จะเป็นตัว revision นะครับ ก็คือเหมือนมีการแก้ไขก็เรียกว่า revision cloud ซึ่งก็ จริงๆแล้วมันดีมากนะครับ ซึ่งควรจะนำมาใช้ในตัวกรอบแบบ เพราะฉะนั้นเวลามีการแก้ไขครั้งที่ 1 แก้อะไรเมื่อวันที่เท่าไหร่ แก้ครั้งที่ 2 แก้อะไร แก้เมื่อไหร่ ครั้งที่ 3 แก้อะไร แก้เมื่อไหร่ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโลโก้ เพราะฉะนั้นในการเปิดแบบอย่างเงี้ย ถ้าเราเปิดแบบจากซ้ายจากขวามาซ้ายนะครับ สิ่งแรกที่เราเปิดเห็นเลยเนี่ย อันแรกก็ต้องชื่อแบบ แล้วก็ number แบบนะครับ เพราะว่าเราต้องดูสารบัญแล้วมาดูเบอร์แบบ เพราะงั้นจะทำให้เราเนี่ยเห็นตรงมุมล่างก่อน เพราะงั้นไม่ว่าจะเป็น กรอบแบบอยู่แนวตั้งนะครับ เพราะงั้นอย่างเงี้ยเวลาเราเปิดมาเนี่ยสิ่งแรกเราจะเห็นก็คือ พวก ตำแหน่งนี้นะครับเป็นโลโก้ต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้อง เร่งรีบส่วนนี้คือส่วนที่สำคัญที่เราต้องเห็นก่อน ก็จะเห็นว่าถ้าเป็นแบบกรอบแบบแนวตั้งเนี่ยถ้าเราเปิดจากขวามาซ้ายก็เหมือนกัน สิ่งที่เราเห็นก่อนก็คืออยู่ประมาณมุมนี้นะครับ เพราะงั้นก็เลยจะ เอาชื่อแบบกับตัว เบอร์แบบเนี่ยมาไว้ในมุมล่างนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่ทำไว้นะครับโอเค อันนี้เป็นในกรอบแบบ A3 เหมือนกันก็ 297 โอเค 297 ทีนี้กรอบแบบเนี้ยก็เหมือนกัน แต่กรอบแบบเนี้ยเปิดจากขวามาซ้ายเนี่ย อันดับแรกก่อนเลยที่ให้ความสำคัญเนี่ย หลายที่นะ หลายคนอาจจะ เอาโลโก้ของบริษัทตัวเองเนี่ยไว้หัวบนสุด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความสำคัญของแบบเนี่ย ก็คือต้องให้ความสำคัญกับชื่อโครงการ เพราะว่าเวลาเราไปเนี่ยเขาไม่ได้ดูว่าใครเป็นคนออกแบบนะครับหนึ่งต้องเป็น เจ้าของอาคารชื่อโครงการเนี่ยอยู่บนหัวบนสุดนะครับ ก็จะเป็นโปรเจกต์ อาจจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ จริงๆก็คือได้หมดแล้วครับ ถ้าเราจะเขียนแบบแล้วแต่ท้องถิ่นไหนครับต้องการเป็นภาษาไทยก็ต้องเขียนภาษาไทยให้เขา ครับ อันแรกก่อนก็คือชื่อโปรเจกต์ชื่อโครงการก็ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นแค่เทคธรรมดา ส่วน project name เนี่ยเป็นตัว label หรือจริงๆแล้วเนี่ยชื่อโครงการเนี่ยต่อโครงการเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเอาไปลิงก์เข้ากับตัวอื่น ในตัวชีตอื่นก็ได้นะ เพราะว่า โอกาสที่เราจะ แก้ชื่อโครงการต่อ1โปรเจกต์เนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้แก้ก็มองว่า กรอบแบบตัวเนี้ยก็คือเป็น titleblock ที่เราดึงเข้ามาวางใน layout ใน SketchUp นะครับ มันก็อาจจะจัดเป็น xref ประเภทหนึ่งนะครับ ถ้าใครเคยเขียนจะรู้ว่า xref คืออะไร เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเนี่ย เวลาแก้ตัว ไฟล์ต้นฉบับแล้วดึงมา xref เนี่ย เวลาเราแก้ไฟล์บล็อกเนี่ย มันก็จะแก้หมดทั้ง ทุกงานที่ลิงก์เข้ากับ xref ตัวนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็น label ก็ได้ ก็ถ้าเป็นชื่อโปรเจกต์ก็เขียนชื่อโครงการไปเลย ถ้าเราจะแก้เนี่ยเราก็กลับไปแก้ตัวที่ Family นะครับ แล้วก็ load into มา เพราะไงเนี่ยไฟล์มันก็ ยังเป็นอันเดิมอยู่ มันก็ใช้ title ตัวเดิมนะครับ ส่วนอันถัดมานะครับ เพราะว่ามันใช้ Family เดิมตลอด ในโปรเจกต์เนี้ย เพราะงั้นเวลาเรา Family โดนแก้ไขแล้วก็ load into project เข้ามาเนี่ย มันก็จะโดนแก้ไขทุก Family อยู่แล้วที่เป็นชื่อนี้นะครับ อันต่อมาก็คือเป็น owner owner นี่ก็เป็น text ธรรมดานะครับ ส่วน ตัวนี้เป็นชื่อของ ชื่อเจ้าของโครงการนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นชื่อบริษัท นะครับ หรือชื่อบุคคล ส่วนนี้ก็เป็น Project Address ก็เป็น Label เหมือนกัน หรือเราจะแก้เป็น Text ธรรมดาก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือผมตัวที่แสดง Preview เนี่ย ก็เป็น Label นะครับ ก็ add ตัว Silent ตัวนี้นะครับ Name เข้ามา อีกอันก็คือเป็น Project Address นะครับ ส่วนอันถัดมาเนี่ยโอเคแล้วครับ ทีนี้ก็มาถึงกระบวนการของโลโก้ ของผู้ออกแบบนะครับ ก็ควรจะให้ความลำดับสำคัญเนี่ยน้อยกว่าโปรเจกต์กับ Owner ก็เป็น Design by นะครับ ก็เป็นใครก็ใส่เข้าไป เพราะงั้นตรงนี้อาจจะเป็นโลโก้ก็ได้แล้วก็ insert สมมติว่าบางนี้บังเอิญผมเขียนเป็นตัว ฟอนต์ไปเลยตัว text ไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะใส่โลโก้เราแค่ insert แล้วก็โหลด image เข้ามา เดี๋ยวลองโหลดมาดูสักตัวก็ได้ ปกติก็ ไม่ได้ทำโลโก้ไว้อยู่ในส่วนของ โอเค เดี๋ยวลองโหลดมาดู มาแล้ว มาอย่างนี้นะครับ ถ้าเราอยากใส่โลโก้เราก็โหลด image เข้ามาแล้วก็มาวางลงไปประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้ครับ ก็วางลงไปตำแหน่งครับ ก็ซูมไป ลองลบอันเก่าออกก็ได้ ประมาณนี้นะ เนี่ย ก็ใส่โลโก้เราเข้ามา ถ้าเรามีนะ 317 ประมาณนี้ไหม โอเค ก็เสร็จเรียบร้อย เราก็ใส่โลโก้มา Design by 317 BIM นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาก็เริ่มไล่ลำดับความสำคัญนะ Architecture แล้วก็อันนี้ก็เป็นชื่อนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยเวลาแก้ไข Architecture เนี่ย หน้ากระดาษทุกหน้ามันเป็น Architecture คนเดียวอยู่แล้วก็ พิมพ์ชื่อไปเลยนะครับ ก็เหมือนเราทำบล็อกใน AutoCAD อันหนึ่ง แล้วก็ต่อด้วย Structure Engineer ต่อด้วย MEP Engineer นะครับ หรืออาจจะแยกเป็น ไฟฟ้า ประปา สิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยก็ใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ โอเค อันนี้ก็คือในส่วนของถ้าเกิดกลับมาในส่วนที่เมื่อกี้ อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ Revision Cloud นะครับ เป็น Schedule เพราะงั้นตัวนี้มันจะมีประโยชน์มาก เพราะว่าเวลาเรา cloud ว่าตรงนี้มีส่วนการแก้ไขเนี่ย ข้อมูลต่างๆ มันจะมาเก็บไว้ในตัวตาราง Revision Cloud นะครับ ก็ประมาณนี้ตัวนี้ควรจะต้องมีแล้ว ถ้าเกิดแบบมีการแก้ไขเยอะๆเนี่ยก็ดูว่าบรรทัดก็อาจจะมีสัก10ช่องประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้ไอ้ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่เราเปิดมุมแบบมาแล้วควรจะเห็นเลย ก็เป็น sheet name ตัวนี้จะลิงก์เข้ากับตัวสารบัญแบบนะครับ เหมือนกัน sheet number ก็จะลิงก์เข้ากับสารบัญแบบ อ่ะแล้วก็ต่อด้วย job number นะครับ job number ก็แล้วแต่ว่า ถ้าเราเป็นระบบมีรันเลขโครงการนะครับ ก็อาจจะเป็น job number project number อะไรเงี้ยได้หมดนะครับ ก็ใส่ไป โอเค แล้วก็วันที่นะครับ วันที่ตรงนี้ก็เป็นอันส่วนอีกอันนะครับเป็น label ก็เป็นวันที่ตรงนี้เราไม่ได้แก้ไขบ่อยอยู่แล้ว เพราะว่าวันที่แบบที่มีการ revise เนี่ย มันจะไม่ได้เปลี่ยนตามเครื่องนะครับ ส่วนที่เปลี่ยนตามเครื่องก็คือวันที่เราพลอตว่าแบบวันนี้พลอตเมื่อไหร่ draw by draw by ก็มาอยู่ตรงนี้ครับ ความสำคัญของคนเขียนอาจจะไม่ได้เยอะเท่าแค่รู้ว่าติดตามได้ว่าแบบนี้เป็นใครเป็นคนเขียนนะชื่อบุคคลนะครับ ประมาณนี้เป็นเทคธรรมดา เช็คใครเป็นคนตรวจสอบแบบนี้นะครับ โอเค ที่เหลือก็อยากใส่อะไรก็ใส่ได้อีกเพิ่ม อันนี้เป็น sheet number นะครับ sheet number นี่เป็น label ก็เลือกมาก็คือ sheet number โอเค อันต่อมาก็คือ scale scale คำว่า scale เนี่ยเป็น text นะครับ ส่วน1ต่อ100เนี่ยเป็น label เพราะว่า label เนี่ยจะลิงก์เข้ากับตัวงานที่เราจะเอามาวางนะครับอ่ะทีนี้ก็ไม่อยากจะเยอะทีนี้อันนี้นะครับตัวระบุว่ากระดาษเนี้ยเป็นกระดาษ A3 นะครับ แล้วก็ plot เมื่ออันนี้เป็น label นะครับ ก็เป็น date slash time stamp นะครับ plot เมื่อไหร่เวลาเท่าไหร่ ส่วนอันนี้นะครับเป็นไฟล์ชื่อไฟล์ที่เราพิมพ์ออกมาก็เป็น label นะครับ การใส่ label ก็คือใส่อย่างนี้นะครับ ก็คือไปตรง create นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับตรงนี้จะมีคำว่า label อยู่กดมา label นะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ มันก็จะเรียกไป สมมุติเราอยากได้ตัวไฟล์ path ตัวนี้นะครับ ก็คือที่มาของไฟล์เวลาให้พิมพ์ก็คือให้ระบุชื่อไฟล์มาด้วย แล้วก็โหลดเข้ามาแค่นี้ ก็ตัวอย่าง apply โอเค เห็นไหมก็มาแล้วทีนี้เราก็จะไปวางเหนือแล้วก็จับ move มันไปประมาณนี้นะ เห็นไหมก็ตรงนี้เรามีไฟล์ path อยู่อันนี้ก็อีกงานหนึ่ง สมมติเราอยากได้ sheet name เหมือนกันนะครับ ได้ sheet name มาวางนี้อ่ะเดิมไม่มี sheet name แล้วกัน โอเคลบไป เราก็ไปที่ create ไปที่ label ก็คลิกวางไป แล้วก็อยากได้ sheet name ตัว S S S sheet name โหลดเข้ามาเรียบร้อย โอเค เห็นไหมเราได้ sheet name ก็จัดแต่งนะครับให้อยู่เป็นตัวนี้นะ left ก็เป็น center โอเค แล้วก็ move มาให้อยู่ในกรอบ ก็ดูประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็คิดว่าน่าจะพอประมาณนี้นะครับ เวลาพิมพ์ไปก็เป็น sheet name อันนี้จะลิงก์เข้ากับตัวสารบัญแบบนะครับ อ่ะ ก็มีประมาณนี้นะทีนี้ ขนาดเนี่ย ขนาดของตัวนี้นะครับ ก็อาจจะประมาณสัก5เซนนะครับ จากนี่ถึงนี่ครับ5เซนอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองพิมพ์ดู Ctrl P นะครับ ขอเลือกปรินเตอร์นี้ก่อนเป็น PDF Adobe PDF โอเค Setup เป็น Zoom 100% โอเค ไม่เยอะแล้วกันนะ โอเคครับ แล้วก็ Preview ดู กลับอีกทีครับขอ P ใหม่ Ctrl Print ใหม่ เมื่อกี้ลืมเลือกกระดาษ Ctrl P โอเค Setup นี่ฮะยังไม่ได้เลือกกระดาษ เป็น A3 โอเค No นะครับ ไม่ได้ตั้งค่าเซฟ เดี๋ยววิธีเซฟรายละเอียดเดี๋ยวก็ จะ ลองดูอีกทีหนึ่งจะแนะนำอีกรอบหนึ่ง ว่าการตั้งค่าละเอียดเนี่ยลอง preview ดู โอเคไหม มันก็อยู่ในหน้ากระดาษเราพอดีเป๊ะ ก็ เราจะได้อะไรมาบ้างเห็นไหมประมาณนี้ เนี่ย ประมาณนี้นะเห็นไหม ซึ่งไม่ได้ยากเลยนะครับ อ่ะทีนี้วิธีการที่ถ้าเราไม่มีไฟล์นี้จะทำยังไง เราก็มีไฟล์ตัวนี้อยู่นะครับ ก็เริ่มแก้จากตัวนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะอาจจะลบรูปออกแล้วก็รูปใหม่ ถ้าเราอยากด้านล่าง โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวอันนี้ก็ mirror ไป ก็อธิบายคร่าวๆนะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไร โอเค ทีนี้เริ่มต้นจากการตั้งกรอบนี้นะครับ จริงๆเราจะมีเส้นนี้หรือไม่มีก็ได้นะครับ แล้วก็ อาจจะ Copy เส้นนี้ไปก็ได้นะ50หรือ5เซนนะครับ เราก็ได้กรอบนี้แล้วที่เหลือเราก็แบ่ง เราจะใส่อะไรไปบ้าง ก็ใส่ create line ประมาณนี้ก็ใส่ไปก่อนก็ได้ แล้วก็มาเลือกเส้น อยากได้ตรงนี้เท่าไหร่ครับ50ประมาณนี้ อันนี้ก็คือในส่วนของ project name นะครับ ชื่อโครงการ owner location นะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ย ก็ copy มาก็ได้ประมาณนี้ มีพื้นที่ให้สำหรับในส่วนของตรงนี้สัก100โอเคนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น ตัวตั้งแต่ sheet name sheet number นะครับ หรือ draw check by check อะไรเงี้ยโอเค ในส่วนนี้ก็ copy กันไป แบ่งสัดส่วนก่อนนะ ตรงนี้ประมาณสัก 50อันนี้เป็น revision นะครับ ถ้าตรงนี้ไม่พอก็ตรงนี้อาจจะเป็นสัก10อันนี้เป็น revision นะครับ ตรงนี้ก็เป็น design เป็นชื่อ engineer ชื่อต่างๆเนี่ยนี่ก็ว่าความสำคัญ ตรงนี้ก็เป็น owner เป็นโลโก้ตรงนี้อาจจะมากไปก็ปรับเหลือสัก 60 นะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็อาจจะต้องเลือกตรงนี้มาเลย โอเค Silent อาจจะไม่ต้องแก้นะ เพราะนี่เป็นชื่อเจ้าของโครงการ ก็มาวาง ประมาณนี้นะ ใช้พวกนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องมานั่งแก้ส่วน description เนี่ย ก็ให้ขอยกมาใช้ เพราะมันจริงๆแล้วมันดีมาก ก็อย่าทิ้งมันไป โอเค ก็ปรับ adjust ให้มันพอดี ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆเสร็จแล้วก็ถ้ามันน้อยไปก็ขยายมันออกมา เห็นไหมเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็มาใส่ อันนี้เป็นเจ้าของโครงการ Project Name ชื่อโครงการนะครับ ชื่อโครงการต้องอยู่ก่อน โอเค ออกมา ไม่ยากเลย แล้วก็ ตรงนี้เป็น โอเค ตรงนี้เดี๋ยว Copy แล้วกัน ใช้ฟอนต์นี้เลย ไม่เอาฟอนต์ใหม่ มาวาง โอเค นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็เป็น Project โอเค ใส่หน่อย ได้แล้วนะ โปรเจกต์ก็ขยับไปเพราะว่าไม่ต้องใช้เยอะ พวกนี้มันเป็นเทค มันไม่มีการแก้ไข เรียบร้อย Project Name นะครับ แล้วก็ตามด้วย Copy ลงมา เป็น Owner ตรงนี้ เสร็จแล้ว ก็เป็น location นะครับ สถานที่ อาจจะไม่ต้องใส่กับคำว่า location ก็ได้นะครับ ทีนี้ตรงนี้เราไม่มี location เราก็ต้อง copy ตรงนี้ลงมาก็ได้ โอเค copy ลงมา คลิกขวา นี้ชื่อมันยาวไป ก็กดลงมาประมาณนี้ ส่วนฟอนต์เนี่ยเราก็แก้ไขได้นะว่าจะเอาฟอนต์เท่าไหร่ แก้ไขมาเหลือ3 มิลเนี้ย นี่ก็แก้ได้นะ โอเค อันนี้ก็แก้มา3 มิล หรือ2 มิล ให้มันเล็กลง location owner แล้วก็ อันนี้อาจจะปรับให้มันริม ประมาณนี้ โอเค อันนี้แก้นี้เป็น edit ส่วนนี้ก็ต่อออกเลือกนะครับ แล้วก็เอาออก เอาเป็น Project Address โอเค ดึงเข้ามาเรียบร้อย Apply โอเคใช่ไหมเราได้ Project Address ก็ลดมันมาไม่เกินนี้ เดี๋ยวถ้าไม่พอมันจะขึ้นบรรทัดใหม่เรา เรียบร้อยทีนี้เสร็จแล้ว อันนี้ถ้าเกิดมากไปก็ขยับ ตอนนั้นเราก็ใส่โลโก้ก็ insert picture นะครับ ก็เลือกโลโก้เราก็มา นี่เป็น design by ประมาณนี้ เห็นไหมทำได้ไม่ได้ โอเค อันนี้ก็เป็น copy ตัวนี้ลงมา เพราะว่ามันเป็น text ร้อยครับ ก็ขยับนิดนึงให้มันอยู่ในกรอบเห็นไหมเสร็จแล้วที่เหลือก็เป็น Architect นะครับ ลองไล่ดู โอเคนะครับ ก็เป็น Architect Structure อันนี้ก็เป็น Description แล้วก็ Sheet Name นะครับ Sheet Name เมื่อกี้มีอยู่ตรงนี้ Sheet Name ตรงนี้นะ Sheet Name แล้วก็ กดมันเข้ามา โอเค แล้วก็ Sheet Number อันนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวแบ่งตารางแบ่งช่องอะไรให้สวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็น scale scale ตัวนี้นี่เป็น text นะครับ นี่เป็น label นะครับ1ต่อ100นี่เป็น label ก็คือสเกลนี่แหละ ครับ ที่เหลือก็เอาจัดมาวางเรียงให้ถูกต้อง ส่วนตัวนี้ก็เป็นวันที่เราพอต ซึ่งก็จะเป็น edit ดูนะครับ ก็จะเป็นตัว plot stamp ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้เราก็ ลบมันออกไปนะครับ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ save as ใหม่ อ่ะ ลอง Ctrl P Adobe นะครับ แล้วก็ Set up Zoom เป็น 100% โอเค ที่เราพลาดอีกคือไม่เลือกกระดาษเลือก A3 โอเค No นะครับ ไม่ set preview ดู เห็นไหมฮะ เราก็ได้กระดาษมาพอดีเป๊ะเลย ไม่ยากนะครับ เพราะว่าที่เหลือเนี่ย เวลาเราเอางานมาวางเนี่ย มันสเกลเท่าไหร่ก็วางได้หลายสเกลนะ1ต่อ100 1ต่อ20 1ต่อ50 อะไรเงี้ย ครับ ก็เดี๋ยวลองสั่งปริ้นดูนะครับ ก็ Ctrl P Set up เป็น A3 ซูม 100% โอเคนะครับ ไม่บันทึก Preview ดูอีกที โอเคนะครับ แล้วก็ print เก็บไว้ที่ Desktop นะชื่อนี้ โอเค ก็ทับไฟล์เดิมที่เคยทำไว้ Save กด Yes ได้แล้วนะครับ ก็ ถูกต้องประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็ลองไป ตั้งค่าดูครับ เดี๋ยวหลังนี้ไปเราก็จะใช้ตัว Family ไอตัว Title Block ตัวนี้มา ในการเขียนงานนะครับ ก็ อีกอันนึง บางคนไม่อยากได้กรอบนะครับ ก็ ตัดทิ้งไปเลยก็ได้นะถ้าบางคนไม่อยากได้กรอบก็ ที่มันทิ้งไปประมาณนี้ก็ได้นะ เพราะบางทีบางแบบมันก็ไม่มีกรอบ โอ เค delete ไป ประมาณนี้ อย่างนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องมีกรอบตำแหน่งนี้ เราก็จะมีแค่ตัวนี้ หรือจะไม่มีเส้นพวกนี้เลยก็ยังได้นะครับ แล้วแต่ เพราะว่า มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะถ้าถามไป จะมีแค่นี้ก็ได้นะครับลอง Ctrl P ดู เหมือนเดิม เราไม่ได้ตั้งค่าเมื่อกี้ก็ต้องกลับมาที่เดิมใหม่ A3 Zoom โอเค Preview ดู นะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งประมาณนี้นะ ก็ลองพิมพ์เอาไปเก็บดู PDF โอเค ทับไฟล์เดิม Save Yes มาแล้วครับเห็นไหม ก็จะได้รูปแบบไปอีกแบบหนึ่ง ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเห็นไหมไม่มีกรอบก็แต่ขาวๆแล้วก็ใส่งานไปได้เลย แค่ไม่มีขอบเขตงาน แต่ว่าขอบเขตงานเนี่ย เวลาเรามาใส่ในตัว กระดาษเนี่ย เราก็รู้อยู่ว่าขอบเขตงานมันอยู่แค่ไหนนะครับฉะนั้นสำคัญคือ วิธีการวางแปลนนะวางแปลนเนี่ย ทุกแปลนนะครับต้องอยู่ตำแหน่งเดียวกัน เวลาเปิดไปเนี่ย หรือเวลาโปรเจกต์เห็นมาปั๊บเนี่ย เส้นต่างๆเนี่ยตำแหน่งของ grid line มันต้องอยู่ในตำแหน่งตรงกันนะครับสำหรับแปลนทุกแปลนต้องเป็นตำแหน่งเดียวกันของในกระดาษ โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ